หน้าบ่ล้างก็กินข้าวเด้อ หิวข้าว หน้าสดๆบ่ล้างฟันบ่แปรง ซื้อรองเท้าใหม่ก็เป็นเอารองเท้ามาถอดแหน่วะ เอาไปเสี่ยงในเรือนบ่ ของเราใส่หิมะเป็นจั่งใดมาเบิ่งดู มาเด้อกินข้าวหิวข้าวแรง บ่ได้กินข้าวสองมื้อ สองคืน <laughs> ลมออกหูแล้ว กินร้อนๆมันสิแซ่บ หิมะลงบ่มื้อนี้ มื้อคืนลมแรงครับ ตอนนี้มันคืนยังเว้นมืดตื้อตื้ออยู่ แต่แม่นบ้านเฮานี่นอนสายบ่ได้อะนอนสายแน่เหี้ยแตกยางตายว่ะฮ้อนแรง อันนี้ตื่นสามโมง สี่โมงก็ยังบ่เห็นตะเว็นอยู่ นอนได้หมดมื้อบ่เห็นตะเว็นจักเที่ย มันเลยบ่ฮ้อน ประเทศไทยนอนยามเว็นบ่ได้เด้อฮ้อนตาย เหี่ยยางตายว่ะ ใส่รองเท้าใหม่มาเบิ่งดู คือเสี่ยงแท้
เสียงอย่างไหนก็เอาไปมัดสายเมื่อคืนนี่
ป๊า ด
เสียงยังไง
บ่ได้รองเท้าใหม่ก็บ่เห็นตั้งอยู่ข้างนอกว่ะ รองเท้าหิมะเป็นจั่งใดมาเบิ่งกันน่ะ แม่มึง สีแดงแรงฤทธิ์เลยปะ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  เอาตายคุยบริษัทอยู่ที่นั่น แล้วว่า อ๋อเหรอ พันกว่าบาท
มันลดราคา
มันก็จะถือแค่
ตัวเนาะ
นึกว่าเก็ตแปดพัน โอ้ยฉันไปเอาบางสัน พันกว่าบาทเอง มีทุกเบอร์ป่ะมีทุกไส้ป่ะ
สามแปดสี่สิบสามเจ็ด
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
สามแปด
ว่าก็เบอร์เดียวกันเนี่ย
เออ
โอ้ แล้วหยุดวันไหนอีกวะเนี่ยกูไปเอาไอ้แหน่อะไรงานเนี้ย
บอกให้ไปไม่ไปน้ำกัน
สามแปดเท่ากันนี่ มันมีมันมีเยอะไหมล่ะ หรือมันหมดแล้ว
หมดดอกมันยังมีอยู่
โอ้ สามแปดฝรั่งนะแค่เนี่ย โอ้ใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆฉันชอบสีค่ะ
เท่ไหม โอ้ย
ฉันชอบสีค่ะถูกใจมากเลย เฮ้ย จัดไปแล้วจัดไปแล้ว มีแบบสูงๆไหม
มีแต่เขาไม่เอาสูงเพราะว่าเขาตัวสูง
เออจัดไปแล้วจัดไปแล้วงานนี้